ตรงไหนอ่ะนี่นี่ไงมาแล้ว อันนี้เป็นลิขสิทธิ์ครับหันกล้องไปที่อื่นครับลิขสิทธิ์
เอาพูดเสียงดังหน่อยสิครับเขาดูอะไรกัน
นี่เป็น ความเชื่อนะฮะ ปีศาจกับพระพุทธเจ้านะฮะ นี่นะครับ เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็เป็นพวกแบบ แบบยังไงไม่รู้ฮะ อะไรเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ย
ตรงนี้น่าสนใจมากนะครับ ก็ในท้องของพญานาคเองนะครับก็จะมีหลายๆโซนนะฮะเราสามารถที่จะกดดู ด
ตรงนีู้ก็จะเป็นจุดต่างๆนะฮะที่แบบอยู่ที่ไหนบ้างนะ
ครับอันนี้ก็อธิบายแล้วฮะ
เช่น อันนี้ประเทศอะไรเนี่ย
ไกด์เราก็อธิบายแล้วครับแผนที่โลก ก็เห็นบนท้องของพญานาคก็จะ
ตรงนี้นะคะมันมีมังกร เป็นจุดกำเนิดของมังกรนะ
ก็จะ เย็นดีนะครับอ่าเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็น ประวัติศาสตร์นะฮะความเป็นมาว่าอะไรยังไงนะครับ
ที่ไหนเนี่ย
อืม นี่ครับ ก็จะบอกว่าปางพระปาง ห้ามปกเอ่อนาคปกไม่ใช่ห้ามปกโทษที พระพุทธองค์ ปราบนาคนะครับก็มีนะฮะ
โอ้ดูตรงนั้นสิ
นาคอยากเกิดเป็นมนุษย์อะไรแบบนี้นะโอ้น่าสนใจมาก
ในอดีตกาลนานมาแล้ว มีฤาษีนามว่าทุรวาส
โอ้โห
มีอิทธิฤทธิ์มากมาย แต่กลับมีนิสัยโมโหโทโสง่าย และอารมณ์ร้ายเป็นที่สุด
ก็มีสารคดีให้ได้ดูกันนะครับ
ครั้งหนึ่ง ทุรวาส เกิดมีเรื่องผิดใจขึ้นกับพระอินทร์
อืม
จึงผรุสวาทสาปแช่งให้แพ้ศึกทุกครั้งไป หลังจากนั้นกองทัพของพระอินทร์ก็พ่ายแพ้ให้แก่
อืมในส่วนนี้ก็คือน่าจะเป็นเหมือนอยู่ในน้ำเลยนะครับ
ทั้งสิ้น ล้มละลายไปเพื่อบนสวรรค์
อ๋ออ๋อ
พระอินทร์ถึงครานั้น
นี่โซนสี่แล้วฮะอ่าน้องกดสิครับ
ตำนานกำเนิดแม่น้ำโขง
โอ้โห
ในอดีตกาลบนพื้นที่หนองกระแสแสนยาวก่อนที่ชาวไทย ชาวเราจะเข้ามาอาศัยบริเวณนั้นมีพญานาคอยู่สองตนอาศัยอยู่
ก็มีปุ่มให้เรากดนะเพื่อจะดูสารคดีนะครับ
คือพญาศรีสุโธนาคราช
ดูตอนเริ่มต้นบางทีคนก็กดค้างไว้แล้วก็
พญาศรีสุวรรณ
กลายเป็น
ทั้งสอง
อ่ามาดูนี่ครับ
อยู่ร่วมกันด้วยความรักใคร่
เป็นสารคดีที่ฉายเข้ากับ
เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ตัวผนังของพญานาคนะฮะ
หาอาหาร อีกฝ่ายจะต้องเป็นผู้ปกป้องหนองกระแสแสนงามแห่งนี้แทน
ผนังท้องของพญานาค อันนี้เราอยู่ใน ท้องพญานาคนะครับ
หลังจากนั้นก็จะแบ่งอาหารเท่าๆกัน ครั้งหนึ่งพระยาศรีสุโธนาคราชได้เป็นฝ่ายออกไปหาอาหาร ด้วยนิสัยที่มุ่งมั่นกล้าหาญจึงสามารถล้ม
นี่ก็เดินข้ามสะพานมานะครับ
ได้เชือกหนึ่ง และนำกลับมาแบ่งพญาศรีสุวรรณนาคราชครึ่งตัว
โซนสี่จุดสองนะครับ
ต่อมาเป็นคราวของพญาศรีสุวรรณนาคราช
ว้าบ เจอพญานาคสองตัวครับที่เฝ้า
เนื่องจากพญาศรีสุวรรณนาคราชนั้นพิถีพิถันและใจเย็น จึงจับได้เพียงแค่เม่นตัวเดียวเท่านั้น
ขออนุญาตเข้าไปโซนนี้นะครับ
เมื่อกลับถึงหนองกระแสพญาศรีสุวรรณนาคราชก็นำเนื้อเม่นไปแบ่งให้พญาศรีสุโธนาคราชครึ่งหนึ่งตามสัญญาใจ
โอ้โหโซนนี้เป็นโซน โอ้โหดูครับ
ที่พญาศรีสุโธนาคราชไม่เคยเห็น
โซนนี้เป็นโซนที่น่าสนใจมากครับดูแล้วอลังการงานสร้างครับ มีตัวอะไรไม่รู้ครับอยู่ข้างบนนี่ครับโอ้โห น่าน่ากลัวมากเลยครับ น่าจะเป็นกระดูกพญานาคหรือเปล่าครับจำลอง แล้วก็โซนนี้โซน โอ้โหนี่งูหรือเปล่าครับ ไม่เป็นงูเขียวนะ อืม น่าดูครับน่าน่าสนใจน่าสนใจ อืม ครับ น่าสนใจก็ทำค่อนข้างดีนะครับ นี่มีการจัดสารคดีไว้นะเป็นป่าละเมาะ เป็นป่าดิบชื้นอะไรก็ไอ้ไอ้ย่า อันนี้น่าจะเป็นสเปิร์มแน่เลยเอ้ยไม่ใช่ น่าจะเป็นงูเอ้ยย่าอันนี้ตัวอะไรครับของจริงหรือเปล่า เฮ้ย นี่ของจริงหรือของนี่ครับสตาฟหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับน่าจะของปลอม ทำขึ้นมา โอ้ยย่า มีตัวอะไรนี่พญาอะไรเอ่ย ไม่บอกชื่อรู้ว่าเป็นคล้ายๆงู อืม ว้าวน่ากลัว อืมโดยรวมก็ทำดีขึ้นนะครับอ่าไกด์มาแล้วฮะ ไกด์เล็กเรานะครับพี่ปูน เข้ามาดูโซนสุดท้ายส่วนสุดท้ายมันมีอะไรมั่ง ก็จริงๆน่าจะเป็นทางออกแล้วล่ะครับ โอ้ ทุกส่วนครับมีแอร์ครับสะดวกสบายเย็นครับ ชักชวนครับชักชวนมาเที่ยวครับ ยโสธรบ้านผมเองครับ
ยโสธร
พญานาคและพญาคางคกครับ ส่วนจัดนิทรรศการก็ คนต่างจังหวัดนะฮะ ก็คนละสี่สิบบาทนะครับ ส่วนคนยโสธร นะครับก็ยี่สิบบาทนะครับ
เด็กยี่สิบเอ้ยเด็ก
เด็กก็ยี่สิบเด็กไม่เกินร้อยเซนติเมตรก็ฟรีนะฮะแต่
เด็ก
หลายๆท่านที่มีลูกก็คงจะเกินกันหมดแล้วนะครับ นี้ไม่รู้อะไรนะนี่เด็กปีนไปครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นแล้วก็ ดีหน่อยครับมีเฉพาะ
ไม่เห็นงูเลย
ลูกๆและก็ผมครับเข้ามาชม อืมอันนี้ไม่รู้เขาส่องดูแล้วลองส่องสิครับ ส่องเข้าไปข้างในมันมีอะไรให้ดูปุ๊บ
การมองเห็นของงู
ไม่มีอะไรให้ดู โอ้ยไม่รู้
งูมองเห็นไหมล่ะ
โอเคน่าดูครับน่าดู อ่าพี่ปูนมา
อืม
อ่ะจบคลิปหน่อย
สำหรับวันนี้ก็ขอเอียงจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ